ไปคุเอาข้ากระตา ตัดบ่ได้มันอันนั้น
เดี๋ยวมันแตก
มันแตกมันมันหุ่มหลายงาโพดนะ
เนี่ย อามเอ้ยมือ ก็บ่ได้อาบน้ำเขาสิกินน้ำบ่น้อ ก็แซ่บอยู่มักอยู่
สมมันสมน้ำแม่นสมมดแดง
อืม
เข้มน่ะเข้มขี่มือ
เข้มขี้มือ
บ่แม่นเข้มเกลือ
เกลือก็บ่ได้ใส่ครับเข้มเข้มย้อนขี้มือ กันบ่คั้นสิมันก็ข้าวแม่นบ่ บัดนี้เราพอเอามดแดงใส่เราคั้นออก น้ำข้าวมันก็ออกเราก็ไปเอามดแดงใส่อีกจักหั่ง สองหั่งจังซี้ บัดนี้เราก็ปรุงรสมันสิแซ่บ เดี๋ยวลองลองชิมมันก่อนก็จะกลับมันก่อน เดี๋ยวผ่านยัง อืม
หน้าคือแดงอองตองแท้
อืม เฮ้ย เอาอีกอีกหั่งหนึ่งผ่านเลย
มามามา
มันมาทันผ่าน
เอาถือตามมา
อืม เนี่ยเขาคั้นออกแล้วไงยังบ่ทันปรุง อืม
ถือตามมาสิให้สอง
อืม
ให้หั่งเดียว